สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องแม่วี Channel นะคะสำหรับวันนี้นะคะแม่วีก็จะมาให้ดูต้นมะนาวต้นนี้นะคะ มะนาวต้นนี้นะคะกำลัง มีดอกเต็มต้นเลยนะคะ แล้วก็จะมีนะคะ พร้อมที่จะออกผลผลิตนะคะ เล็กๆนี่นะคะ ก็จะมีผลแล้วนะคะนี่ค่ะ ออกดอกเยอะแยะแบบนี้นะคะ สมบูรณ์แข็งแรงแบบนี้เลยนะคะ ติดดอกติดผลเยอะแยะแบบนี้นะคะแม่วีก็จะมีสูตรเด็ดเคล็ดลับนะคะมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยนะคะ สำหรับเคล็ดลับนะคะก็ไม่ยากนะคะบำรุงง่ายๆนะคะมะนาวของเราก็ติดดอกติดผลมาแบบนี้เยอะเลยนะคะ เป็นสูตรง่ายนะคะ วันนี้แม่วีก็จะมาแนะนำให้กับคุณผู้ชมใช้สูตรนี้นะคะบำรุงมะนาวเลยค่ะ และสำหรับวัสดุอุปกรณ์นะคะแม่วีก็จะใช้เป็นเปลือกไข่นะคะสำหรับเปลือกไข่ก็จะช่วยเสริมแคลเซียมนะคะ ให้กับต้นพืชให้แข็งแรงนะคะโตไวนะคะ แล้วยังจะช่วยไล่ศัตรูพืชด้วยนะคะ เช่น มดแมลงหนอนต่างๆนะคะสำหรับเปลือกไข่ก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็นำไปตากแดดนะคะ ก่อนที่เราจะนำมาใช้นะคะ เพื่อเราจะฆ่าเชื้อก่อนนะคะ ต่อไปก็จะเป็นน้ำซาวข้าวนะคะสำหรับน้ำซาวข้าวก็จะอุดมไปด้วยนะคะ วิตามิน B แล้วก็ธาตุเหล็กนะคะ ซึ่งในน้ำซาวข้าวก็จะมีสารอาหารนะคะ ได้มาจากเมล็ดข้าวนะคะ จะช่วยในการบำรุงใบนะคะบำรุงดอกและผลนะคะ ให้เจริญงอกงามนะคะ โตเร็วนะคะ แล้วก็จะเป็นผงขี้เถ้าถ่านนะคะสำหรับผงขี้เถ้าถ่านก็จะมีพวก แคลเซียมนะคะโพแทสเซียมนะคะซึ่งจะช่วยให้ต้นไม้นะคะออกดอกได้ดีนะคะ เหมาะสำหรับใช้ในช่วงที่ พืชกำลังออกดอกออกผลนะคะก็จะเป็นปุ๋ยบำรุงต้นไม้อย่างดีเลยนะคะ แล้วก็ยังมีสารซิลิก้านะคะ ช่วยในการกำจัดพวกศัตรูพืชมดแมลงนะคะ สำหรับก่อนอื่นนะคะแม่วีจะนำเปลือกไข่นะคะ มาตำให้ละเอียดเลยนะคะ เปลือกไข่ก็ใช้ประมาณ 5-10 ฟองนะคะ ตำเลยนะคะ หรือจะไม่ต้องละเอียดมากก็ได้นะคะ พอหยาบๆก็ได้นะคะ เมื่อเราตำได้แบบนี้แล้วก็ผสมในน้ำซาวข้าวเลยนะคะ แล้วก็นะคะผงขี้เถ้าถ่านนะคะ ประมาณ1แก้วแบบนี้นะคะหรือ1กำมือก็ได้นะคะ เราคนเลยค่ะคนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะคะ จากนั้นก็เตรียมน้ำเปล่า10 ลิตรนะคะ เราก็นำนะคะปุ๋ยนะคะ ผสมไปในน้ำเปล่าเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะนำนะคะไปราดรดนะคะบำรุงนะคะ ต้นพืชต้นไม้นะคะ แม่วีก็ใช้นะคะปุ๋ยสูตรนี้นะคะ ราดรดลงไปเลยนะคะ เป็นสูตรนะคะบำรุงดอกบำรุงผลนะคะสำหรับต้นมะนาวนะคะที่กำลังติดดอกแบบนี้นะคะ เราก็ใช้สูตรนี้นะคะบำรุงเลยนะคะเราใช้บำรุงอาทิตย์ละ1ครั้งเลยนะคะ ต้นมะนาวของเราก็ดอกก็จะดกแบบนี้นะดอกไม่หลุดร่วงนะคะนี่ค่ะ ติดดอกมาเยอะแยะเลยนะคะเราบำรุงเพียงแค่อาทิตย์ละ1ครั้งนะคะเราก็จะได้มะนาวที่ดกเต็มต้นเลยนะคะ ดอกไม่หลุดร่วงนะคะราดรดไปเลยค่ะ ค่ะสำหรับเคล็ดลับง่ายๆสูตรง่ายๆนะคะแบบนี้นะคะคุณผู้ชมก็ลองนำนะคะ ไปทำแล้วก็บำรุงมะนาวได้เลยนะคะสำหรับสูตรนี้ก็บำรุงนะคะในช่วงที่มะนาวกำลังออกดอกแบบนี้นะคะ นี่เลยจ้านำไปบำรุงได้เลยนะคะ ค่ะและสำหรับคลิปนี้นะคะแม่วีขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับชมคลิปจนจบนะคะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามแม่วี Channel นะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ